การสร้างแรงจูงใจ คือกระบวนการที่ทำให้คนรู้สึกมีพลัง และพร้อมที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยแรงจูงใจสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักคือ แรงจูงใจภายในและแรงจูงใจภายนอก แรงจูงใจภายในเกิดจากความต้องการหรือความพึงพอใจที่อยู่ภายในตัวเอง เช่น ความสนใจ ความหลงใหล ความท้าทาย หรือการอยากพัฒนาตนเอง สิ่งนี้ทำให้เราทำสิ่งต่างๆ เพราะเรารักหรืออยากทำ ไม่ใช่เพราะรางวัลหรือแรงกดดันจากภายนอก แรงจูงใจภายนอกมาจากรางวัลหรือแรงกดดันจากสิ่งแวดล้อมภายนอก เช่น เงิน ชื่อเสียง คำชมเชย หรือความต้องการหลีกเลี่ยงบทลงโทษ แรงจูงใจภายนอกสามารถเป็นตัวกระตุ้นที่ดีในระยะสั้น แต่บางครั้งอาจไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว วิธีการสร้างแรงจูงใจ 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ ทำให้เรามีทิศทางและรู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ถึงจุดหมาย 2. แบ่งเป้าหมายเป็นขั้นตอนเล็กๆ การทำสิ่งใหญ่ๆอาจดูน่ากลัว การแบ่งเป้าหมายเป็นขั้นตอนเล็กๆ ทำให้เรารู้สึกว่าเป้าหมายสามารถทำได้ และสามารถเห็นความก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น 3. ให้รางวัลตนเอง เมื่อทำสำเร็จตามเป้าหมายย่อย ควรให้รางวัลตนเองเพื่อเพิ่มพลังและแรงจูงใจในการทำต่อไป 4. หาแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือ ดูวิดีโอ หรือพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ หรือแรงบันดาลใจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการทำ 5. สร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริม สภาพแวดล้อมที่ดีที่มีผลต่อแรงจูงใจ เช่น การอยู่กับคนที่สนับสนุน หรืออยู่ในสถานที่ที่เอื้อต่อการทำงาน 6. มองภาพสำเร็จ จินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการทำสิ่งนั้นสำเร็จ จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้น การสร้างแรงจูงใจที่มีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยทั้งการเข้าใจตนเองและการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน